แหวนหัวพลอยสวยโดนใจ แต่เวลาขายหรือแลกเปลี่ยนโดนหักน้ำหนักหัวพลอย เชิญทางนี้เลยค่ะ มาค่ะ ทองนำโชคขอนำเสนอ แหวนหัวพลอยราคาหลักพัน สวยเกินราคาเทียบเท่าหลักหมื่นเลยค่ะ สวยดูแพงไม่ช้ำใจเวลาขายคืน ไม่ถูกหักน้ำหนักหัวพลอยแน่นอนค่ะ สำหรับแหวนวงนี้นะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ เป็นรุ่นเก่า จะชั่งจากตาชั่งให้ดูเลยนะคะ หนัก สามจุดแปด กรัมค่ะ วงถัดมานะคะ จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ หนักหนึ่งสลึงเช่นกันค่ะ ไม่รวมหัวพลอย หนัก สี่จุดสี่ กรัมกว่านะคะ ค่ะ เวลาขายคืนจะได้ราคาเต็มนะคะ สำหรับสินค้าเรานะคะ มีจำนวนจำกัด ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ คิดฮอดทองคิดฮอดนำโชคค่ะ